สวัสดีตอนเช้าทุกคน เรายังอยู่บนที่นอนเลย วันนี้อากาศดีมากค่ะ ดูดูดู โอ้ยท้องใครร้อง น้องยาตื่นยัง ยาตื่นแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปดูวิว เดี๋ยวไปดูวิวด้านนอก ตอนนี้ที่นอนของเรานะคะสามารถมองเห็นวิว ที่ทะเลได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวไป ดูวิวตรงหน้าต่างกันนะคะ ยาตื่นยังไปดูวิวไหม ทุกคนจะเห็นวิวตรงโน้นนะคะวิวนู่นวิวทะเล อากาศดีมากค่ะทุกคน เมื่อคืนฝนตกตลอดเลยเดี๋ยวเราไปดูตรงกระจกกันนะคะ เช้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน อากาศดีมาก